กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าที่เขามารับชมจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับโออีกเหมือนเดิมจ้าพี่น้องหลังจากที่บ่ได้พบพ้อกันมาหลายมื้อเนาะจ้ะ เนื่องจากว่าเหตุการณ์บ้านเมืองก็บ่ปกติปานใดจ้าพี่น้อง แล้วก็ โอก็บ่มีหมู่มานำละจ้าพี่น้อง บ่มีหมู่มาโอก็บ่กล้ามาเนาะจ้ะย้านจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับยายแตนเหมือนเดิม พอเฮ็ดน้ำหมากจ้ะดอกแรกแหกหมาน เฮ็ดน้ำหมาก ดอกแรก มื้อนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเด้อจ้ะพี่น้องพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาหาซองเมืองเฮ็ดจ้ะหลังจากบ่ได้มาดน สีมาผู้เดียวก็ย่านจ้ะพี่น้องเพิ่นแฮง มีข่าวว่า ทาง เขมรมาทางอัน ปะทะกันกับทางลาวอยู่เนาะจ้ะ บ่แม่นว่าปะทะดอกจ้ะ โอก็บ่ ค่อยรู้ปานใดบ่กล้าเว้าปานใดจ้ะ ทางช่องเมกว่าซั่นช่องเมกก็อยู่ติดกับบ้านโอเนาะโอก็เลยย้าน เลยบ่บ่ค่อยกล้ามาจ้ะพี่น้องว่าบ่ค่อยกล้ามาก็มาส่องเบิ่งอยู่จ้ะ มาส่องเบิ่งแถวๆนี่ แล้วก็เมื่อจ้ะเพราะว่าย้านมาผู้เดียว บ่มาส่องเบิ่งแถวนี้โอก็เมื่อ มื้อนี้ยายเพิ่น มาเป็นหมู่ก็เลยกล้ากล้าย่างกล้ามาแน่จ้ะ จั่งใดเฮ็ด สิมีพอได้เก็บบ่น้อหรือว่าสิได้หยังจั่งใดกลับไปรอลุ้นรอชมนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ย่างมาฮอดถ้ำฝ่ามือแดงเป็นที่เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ก่อนที่สิฮอดป่าหน่อไม้ก็ต้องฮอดถ้ำฝ่ามือแดงก่อนเด้อจ้ะทางนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง ภาพเขียนโบราณ เบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องว่าเป็นรูปอิหยัง ภาพเขียนโบราณ แล้วก็ ทางในอีกเด้อจ้ะพี่น้อง ข้างในพูน เป็นรูปอิหยัง เป็นรูปฝ่ามือ ทางนี้ก็มี นี่จ้ะพี่น้อง ถ้ำฝ่ามือแดงอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี อยู่บ้านหอยเวอร์ด้วยจ้ะภาพเขียนโบราณ ดอกไม้ป่าธรรมชาติจ้ะพี่น้อง
เพิ่นเอิ้นอิหยังก็ล่ะ
อันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้บานเด้อจ้ะเพิ่นก็เลยจะสีแบบนี้ เวลาเพิ่น
นางอ้ว
เวลาเพิ่นบานเพิ่นก็จะเป็นสีชมพูบ่
นางอ้วที่นี่โอ้
สีโอรสสีชมพูงามๆเลยจ้ะ
นางอ้ว
อันนี้เพิ่นยังจูมอยู่ เป็นยอมเป็นยอมนี่แม่นเบิดเลยจ้ะอยู่นำก้อนหิน พุ่น บ่ทันได้บาน ตัวนั้นดอกสีม่วง ตัวนั้นอีกแบบหนึ่งจ้ะพี่น้อง มาหอดหมองหอดไม้แล้วจ้ะพี่น้อง ทางนี้ฝั่งไทยเด้อจ้ะทางนี้นั่นน้ำเขื่อน ไกลๆพุ่น หันมาทางนี้ฝั่งลาวจ้ะพี่น้อง ลงลุมนี่ ผักลาว นี่ละจ้ะพี่น้องเป้าหมายก็คือหน่อไม้โจดนี่ละจ้ะ นี่ ก็โจด โอ้ยกว่าสิย่างขึ้นมาหอดจ้ะพี่น้อง เอาจนขาหลากขาลอย มาสิย่างลงเมื่ออีกบัดเทื่อนี้ หน่อแหลกแหกมาน หน่อไม้โจด เอา เฮ็ดจั่งใดคือหักยากแท้นวัน เออ เบิ่งขอเพิ่นจ้ะขอเพิ่นแก่อยู่ถึงพี่ ทางนี้อีกหน่อหนึ่ง จ้ะพี่น้องหน่อไม้โจด ขึ้นมาเทื่อแรกของปีนี่ โอ้ย นี่จ้ะ เมื่อกี้นี่โอ้ยางมาตอนนี้จ้ะพี่น้องยางมาหายาย เป้าหมายก็คือหน่อหน่อไม้โจด หันไปทางนี้ก็คือฝั่งลาวด้วยจ้ะนี่ โอ้ย แบบเมื่อย ป่าหน่อไม้โจด มึงจะพี่น้องหน่อโจดมีแต่หน่องามๆกำลังใหญ่ โอ้ย บ่ทันอันนั้นปานใดอยู่ กำลังขึ้นใหม่ก็มีหลายหลายหน่อจ้ะ นี่ตุปุติปิอยู่นี่ กำลังขึ้นใหม่พี่ ทางนี้แห้งหลาย กำลังขึ้นใหม่ โอ้ยหน่อนี่เอาไว้ซะ แข็งโพด ขึ้นไม้ตุปุเลยจ้ะพี่น้อง มึงจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ยางมาตะถึงยางมานี่ มองนี่นี่ลบฝนแบบบ่เปียกเลยจ้ะนี่ ไต่ไต่หินก่อนนี่ เอ้า ไผมาเขียนอิหยังนี่ <laughs> เงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมาว่าเห็นตัวหนังสือ เราทำได้บ่ อิหยัง ห้าหกศูนย์สองสองบ่หรืออิหยัง พี่น้อง เบิ่งเอาด้วยจ้ะมื้ออื่นวันที่หนึ่งอุ้ย เบิ่งกอนี่จ้ะพี่น้องอุ้ย อุ้ยพุ่นน่ะ เอ้าคือหักยากแท้ พุ่นน่ะกำลังขึ้นอุ้ยหน่อยๆ นี่เพิ่นกำลังขึ้นจ้ะ กำลังขึ้นหลายจ้ะพี่น้อง กอเดียว กอเดียวกันกับเมื่อกี้นี่ละจ้ะ โอ้หักบ่ถนัดปานใด อืม กอเดียวกันจ้ะ เมื่อกี้โอ้หักอยู่ทางนั้น หน่อนี้มีดวงจ้ะพี่น้อง หอมขนาดด้วยจ้ะนี่ถ้าดวงเจาะแนวนี้ เฮ็ดซีนจ้ะพี่น้อง เฮ็ดซีน หรือว่าเฮ็ดดินจือบ่ใหญ่เพิ่นว่า
มันมีสมุนไพรข้างยามันเพื่อแต่ว่าห้องมันหูจัก ว่ามันเป็นยามันห้องก็บอก พ่อใหญ่พาไปกินกินเนี่ย
อุ้ย กรอบกรอบ สั่นสิงลิงลงเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ก็สิหมุนไปทางนี้ละจ้ะนี่ ทางต้นไม้เพิ่นนอนอยู่นี่ เอื้อ เอื้อน้ำปัก ยายกำลังมา ต้นไม้อัน พากันหมุนมา หาหน่อไม้ พูนหน่อไม้ ย่างไปเอาก่อนจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็หน่อไม้ คือหาดคักแท้ เด้อพี่น้องเบิ่ง ถึงถึง พากันย่างมาน้ำหนาผา น้ำศอกหิน นี่จ้ะนี่ กำลังออก หนอ นี่หนอหน่อยกำลังขึ้น เอา โอ้มาเอาหน่อไม้ หน่อไม้อันนี้ต้องหักเอาเลยเด้อจ้ะเพราะว่า แม่นสิไปตัดเอามันก็บ่ได้จ้ะเพราะว่าน้ำมันแก่มันแข็ง ได้ซ้ำหักได้เนี่ยจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นจ้ะ พี่ หนอนี่กำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิเอาหนอนี่ได้ อุ้ยผุนหนอหนึ่งเดี๋ยวขอเอาหน่อไม้ก็ได้จ้ะพี่น้องพุ่นทั้งพุ่น มึงซอกหิน ที่จริงหลอดไตมานี่ก็ได้ มาทางนี้ก็ได้ดอกเขาพรรษามาเขาพรรษาจ้ะพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดเอ้ยสวยเอ้ยสวยเป็นป่าเลยจ้ะ งามงาม พี่ เป็นป่าเลย อันนี้ก็หน่อไม้ หน่อไม้ กำลังขึ้น บักหลายหน่อเลย
โอ้โหไม่ใช่เลย โอ้โหกินหมดเลย
พากันนั่งปอกหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ปอกแล้วแล้วเพราะว่าขั้นบ่ปอกนี่หนักแห้งจ้ะหาบเมื่อบาน สามสี่หอด โอกับยายก็เลยพากันปอก นี่แหละจ้ะหน่อไม้มื้อนี้จ้าสรุปยอดได้ยอดหมานจ้ะพี่น้อง นี่หน่อไม้โอจ้ะพี่น้องปอกแล้วเรียบร้อยก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะพากันย่างลงมาจากภูพูน ขึ้นไปทั้งภูพูนไกลๆพุ่น ย่างมาสามสี่หอดนี่ กำลังหอดสวมเท้าสวมนางจ้ะพี่น้องอันนี้ของยายแตน ก็ได้ผู้ละซ้ำนี่ละจ้ะถือว่าหลายเติบอยู่ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ให้สั้นไว้เด้อจ้ะสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้โอก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี่ละจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า